มึงเป็นใคร
พระองค์ท่าน แสนคำเอ็น
เป็นยังไง
ข้าหม่อมฉันต้องการฟ้าหญิงเชียงฉาย มาเป็นเมีย
ถ้าอยากได้พี่กูก็ข้ามศพกูไปก่อน
มา เอ้ย ตายซะเถิดอย่าอยู่เลย
เสด็จพี่ เสด็จพี่
เดี๋ยว
อะไร
ไอ้มันตื่นยังวะ
ไม่ช่วยเลย
มันกำลังนัดเพลงเกี้ยวอยู่
เฮ้ย
เฮ้ยมาฝั่งนี้
เมื่อวาน
เมื่อวานเป็นยังไง
นางมาเข้าฝันพระเอก
ว่า
นางเอกร้องเพลงจะจบแล้วไอ้นั่นยังไม่ตื่น
เอามันหลับจริงมันง่วง
มันหลับจริงเลยมันหลับซะลึกเลย
เฮ้ย
ช่วยก่อน
พวกมึงเป็นใคร
เฮ้ย
พอกูเจอแล้วกูก็นึกแปลกใจ
อะไรวะ
ไม่สนว่ามึงมาจากไหน เพราะ
มึงร้องใหม่มึงร้องใหม่
มึงรู้จักเล็กแก้ไหมมึงรู้จักเล็กแก้กันไหม
มึงเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งมึงไม่ต้องว่าคนตีกลอง
เออ
คนตีกลองก็พอมึงเอง
เอาเหรอ
อ่ะ
เฮ้
จะร้องอะไรไม่นัดเขาเนี่ย
เช เฮ้ยพวกมึงเป็นใคร พอกูเจอแล้วกูก็นึกแปลกใจ
อันนี้
ไม่สนว่ามึงมาจากไหนแม่สาวแก้มใสกูอยากจะได้การดา ทำตัวอยากจะเป็นฮีโร่
โอ้โห
แม้ทำตัวอยากจะเป็นซุปตา ถ้ามึงนั้นเก่งนั้นกล้าก็รีบเข้ามาซุปตาฮีโร่ เฮ้ ชะ เฮ้เฮ้เฮ้
ซุปตาฮีโร่ร้องกอโล
เฮ้เฮ้
อะไรครับเนี่ยเอ้า
จ้า
สู้มัน
เอ้
เฮ้
นี่มึงมาปั้มยังไง
อะ
ผู้หญิงไม่ใช่เพศชาย
อะ
รังแกเขาได้ยังไง มันน่าสงสัย ทำให้มโห
เอ้
อย่าร้องกอโลร้องยาก
ย
ถูกแล้วใช่ไหม
จ้า
มีแต่กอไลกอลีไอหานี่ร้องกอโล
เอ๊ะ
วิโสวิโสปติปตาปติปตาปติตโตปตาปติวะโกปตาปติปตาวะโต
เดี๋ยว
บู วาย
อะไรครับ อะไรครับเนี่ย
อะไรเนี่ย
เดี๋ยว
มึงมันอยู่คนเดียวเลยเนี่ย
ไม่ได้ลืมหูลืมตาเลย
ไอชิบหาย
ร้องอะไรก็ไม่รู้เรื่อง
เต้นไม่ดูจังหวะเลย
เอาเมื่อกี้ทำอะไรไปนะ
มึง
ฮะ
ร้องอะไรของมึงเนี่ย
ทำอะไรลงไปก็ไม่รู้
นี่ทำอะไรเป็น
ไม่รู้เรื่องเลยฮะ
อ้าว
มันงงอ่ะ
แม่สิตังคงทำอะไรไม่รู้ตัวหรือแม่สิตัง
ฉันไม่รู้เลยอ่ะ
อ้าว
งงมากเลยอ่ะ
ออกแม่สีตางเฉยเลย
เมื่อกี้คุณแม่ร้องอะไรไปรู้เรื่องไหมครับเนี่ย
แม่ไม่รู้แม่นั่งจิตภาวนาอยู่
เออ
แม่ไปทำอะไรแม่ทำอะไร
แม่นั่งสวดมนต์อยู่เมื่อกี้แม่ไม่รู้เรื่องนะ
สวดมนต์ทำไมแม่
แม่ก็อยากจะได้แบบศีลแปดอ่ะ
เห็นแปด
แม่ก็นั่งอยู่นะแม่นั่งอยู่แล้วมันมีแสงสว่างส่องหาแม่
ครับ
มันก็ส่องมาที่แม่
ส่งมาที่แม่เป็นไง
สว่างมาก แม่ชอบนะ
เหรอ
ว่างๆไปนั่งกับแม่ไหม
ไม่เอาเลยแม่
ไปไหมแม่ชวนนะเนี่ยได้บุญนะเนี่ย
แล้วทำไงถึงส้มถึงจะหยุดได้อะไรส้มหยุดคืออะไร
เออบอกดิ
โอ๊ยตายแล้ว
เมื่อก่อนแม่อยู่ที่ไหนก่อนแม่
แม่อยู่ผ่านนกไง
อ๋อแม่อยู่พันนก
พูดถึงเรื่องนี้แล้วมันยาวเลย
เป็นไงล่ะแม่
แม่ก็กินส้มไง
เออ
อยู่ดีส้มมันกลิ้งลงไป แม่บอกหยุด อยู่ดีๆมันหยุดอ่ะ
เหรอ
หยุดโดยไม่มีอะไรกั้นเลยอ่ะ
อ๋อ
แม่นึกไม่อยากจะพูดเลยนะ
แล้วเคยไปตลาดไหม
ไปตลาดอ่ะ
เคยเห็นปลากระโดดมาจากไอ้อะไรกระช่องที่เขาเลี้ยงไว้อ่ะ
อ่ะ
ปลากระโดดมาแล้วแม่ว่าไง
ก็บอกให้หยุดไง
แล้วเป็นไงปลาหยุดไหม
มันก็ไม่หยุดมันยังไม่ตายอ่ะ
ปลาไปอะไร
อะไรเนี่ยเฮีย
มันมุกสดนะมึงอยากเล่นกับกูมุกสดแล้วกูขอร้องอ่ะ
ปลาไม่หยุดแต่ว่าเมื่อไหร่ปลาจะลาออก
มา ปลาไหน
อะไรไอ้เหี้ย
ฮะ ปลาหยุดไง
กูไม่อยากเล่นอ่ะ
อ๋อ
มันเล่นไม่ชัดเลยมึงเล่นชัด
เอาเหรอ
กูไม่อยากเล่นเลยอ่ะ
เขาหมายถึงปลาดุก
ปลาดุกที่มันอยู่ในกระช่อนอ่ะ
ปลาดุกไม่ใช่ประยุทธ์
แล้วมึงจะพูดทำไมเล่า
โอ๊ยไม่เอาเลยโอ๊ย
ก็ไม่ใช่ไง
เล่นอะไรกันเนี่ย
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เกี่ยว
ไม่รู้
เดี๋ยวโดนลวก
มึงเล่นอะไรกูไม่รู้เฮ้ย
ว่าไง
พวกมึงมากันแค่นี้ไม่กลัวกูลุมหรือยังไง
เฮ้ย
มีแต่กูจะลุมมึง
เอาเหรอถ้ามึงเก่งมึงกล้ามึงเข้ามา
เข้ามา
ระวังตัว พอแล้ว กูเล่นกับพวกมึงอันตรายมากอะ ไม่มีจังหวะจากโคนไม่มีระยะเลยอะ
ไอ้ที่นี่ก็โยนไม่ส่ง
พอ กูไม่มีเวลาจะมาเล่นกับพวกมึงแล้ว
ทำไม
กูต้องไปสแกนหน้าก่อนชิบหายป่านกูยังสแกนหน้าไม่ผ่านเลย
โอ้มึงยังสแกนหน้าไม่ผ่านอีกเหรอ
ไปเลย
กูใช้ไปหมดแล้วไอ้หาลีนสแกนหน้าไม่ผ่านเลย
เออ
พระบาท
ตอนเนี้ย มีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งที่เราช่วยเหลือไว้
พระเจ้าค่ะก็เห็นเขา
พระเจ้าค่ะ
โดนผู้หญิงโดนผู้ชายไล่ปั้มมาก็เลยจะช่วยเหลือเขา
แต่ไม่รู้ว่าเป็นใครเหมือนกัน
ถูกต้อง
เดี๋ยวข้าจะลองเข้าไปคุยนะหน่อย
อะ อ๋อผม โดนผู้หญิงใส่ชุดดำพระเจ้าค่ะ
ข้าอยากจะรู้เหลือเกิน ว่าเธอเนี่ยชื่ออะไร
เราให้นามว่าเชี
อะไรกันเนี่ย
ยงฉาย
ชื่ออะไรนะ
เชียงฉาย
เชียงฉายผู้หญิงคนนี้ใช่เลย ผู้หญิงในฝันของเรา
เฮ้ยเฮ้ย
เป็นอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
ปิดไว้ปิดไว้ เอา
อะไรจ๊ะ
ไม่มีอะไรแต่พอดีฉัน
แล้วขึงมาทำไม
ฝึกไว้
ฝึก
ฝึกไว้เวลาเจองัวกระทิงเนี่ยหรอ
ใช่ใช่รองูรองู
นี่ เห็นฉันเป็นกระทิงหรือยังไง
อ๋อ
มาทดอ เคยดูมาทดอไหมจ๊ะ
เฮ้ย
อะไรอะเอาแล้วเพื่อน
คือไม่มีอะไร
บังไว้บังไว้
หายไปไหนแล้ววะ
พระองค์ใจเย็นไปจ้ะ
ฟาบาท
มันเป็นเทคนิคหรือเปล่าท่านพี่
อย่าตื่นเต้น อย่าดีใจ
ใจเย็นใจเย็น
เป็นเทคนิค
มาก อย่าดีใจมาก
ใจเย็นค่อยๆหายใจ
เมื่อกี้ เผลอดีใจมากอาการออกเลย
เดี๋ยวคนอื่นรู้
ผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงคนนี้คือผู้หญิงที่
ใช่เหรอ
ข้านั้นอยากจะพบเจอ
เอา
ที่พระองค์บอกฝันหาเขาเหรอ
แล้วก็ได้เจอแล้ว ถูก
ที่ตามหากันเนี่ยนะ
ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะได้เจอในกลางทางแบบนี้
ก็นั่นแหละที่ผมฉันก็ไม่อยากจะเชื่อเลย
เดินทางมาตั้งไกล
แล้วคนนั้นนะพระองค์ฝันหาเขาเปล่า
หัวหน้าอย่างกับม้าเลย
ใช่เหรอ
จะฝันถึงทำไม
สุดยอด
บาพี่ค่ะ
เดี๋ยวขอไปคุยสักหน่อย
แน่ใจนะ
เธอรู้ไหม
ใจเย็นๆฝ่าบาท
ไม่ผิดตัวนะ
ว่าข้าเนี่ยไม่ใช่สามัญชนคนธรรมดา ข้านามราชบุตรฟ้าน้อย
ราชบุตรฟ้าน้อย
เธอคือผู้หญิงในฝัน คนแรกที่ฉันนั้นรักและฉันปรารถนาเมื่อยามที่ข้าได้พบเจอเจ้าข้ารู้สึกว่าข้าอยากจะได้เป็นคู่
ท่านพี่เป็นอะไรอีกแล้วเนี่ย
อะไรอะ อะไรอีกแล้วอะ
ไม่มีอะไรจ้ะพอดีฉันซ้อมเอาไว้ว่าจะไปเล่น
เป็นอะไรเนี่ย
เล่นกลอับดุล
อับดุลอับดุล
อับดุลโอ้
อับดุลเอ้ย
เฮ้ยมีอับดุลด้วย
ยฉันอยากดูจังเลย
อับดุล
อะ
โอ้โห
นี่
บาบาท
บาบาชักสูงๆหน่อย ชักต่ำโอ้โห
บอง ชักสูงสูงหน่อยสิ
ชักสูงๆหน่อยไปชักต่ำเดี๋ยวก็พลาดจนได้
แหม สงสัยจะคงจะชักบ่อยเลยเนี่ย
โหด ทำไมรีบรักษาข้าจังล่ะ
ฮะทำไม
กำลังเพลินเลยเชียว
อ้าว
เลอะมือเปล่า
ไม่เลอะ
เท้าพื้นจะลื่นนะเนี่ย
อย่าไปเหยียบกันนะ
ปาดพื้นไปก่อนปาบาด
เอ้าบอกแล้วไง
ใครมาถุยน้ำลายเลยทุเรศจริงเชียว
ให้ระวัง
ไปเหยียบมึงก็เดินไปดูไปเหยียบหลานเขาแล้ว
เสด็จพี่พี่ค่ะ
ฮะ
ถ้าเป็นเช่นนั้นก็กระหม่อมก็ไม่อยากจะอยู่เป็นก้างขวางคอพี่ค่ะ
ไม่เป็นไร ข้าไม่ถือสาอยู่เป็นเพื่อนกันก่อนก็ได้
จะไปไหน อ้าว
ไม่เป็นไรข้าไปดีกว่าอย่าลังเข้าไว้เลยให้ข้าไปเถอะ
ข้าก็ยังมีเพื่อนอยู่เหมือนกัน
โชคดีพี่ค่ะเสด็จพี่
อ้าว
ทำอะไรอ่ะ
แล้วไม่ห่วงกันเลย
จูน ต้องคอยจูนตลอดช่วงนี้
รีบให้มันเข้าไปแล้วมันก็ไปล้างหน้าดิ
ป้า
ยัง
นี่หมดก้างขวางคอแล้วหมดก้างขวางคอแล้ว
ในเมื่อเธอเป็นผู้หญิงในฝันสิ่งที่ข้านั้นปรารถนาก็คือตัวเธอข้าอยากจะได้เธอนั้นเป็นคู่วิวา หากแม้ว่าเธอไม่มีคู่ครอง เราสองคน คงจะได้มอบความรักต่อกัน
แล้วฉันต้องตอบยังไงอ่ะ
ก็แล้วแต่สันดานเธอเลย
อ้าว ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะพระองค์
ฉันเป็นผู้หญิงฉันก็ต้องแบบ
ก็แล้ว
แล้วแต่
เหนียม
โอ้โธ่
ความรู้สึกแล้วแต่ความ
อาย
แล้วแต่ความรู้สึกของเธอเลย
รู้สึก
จะไปรอดไหมเนี่ย
แล้วแต่ความรู้สึก
กู
ตายแล้ว
ว่าเธอเนี่ยจะรักฉันหรือเปล่า
กูสงสารคนดูเลย
ขอพิจารณาก่อนแล้วกันนะมาขนาดเนี้ย
พี่นี้เป็นชาย ไร คู่ ได้โปรดเอ็นดู ช่วยเป็นครู สอนหน่อย
ต้องคอยดูระวังจะชักนะ
ไม่รู้ทำไม
ใช่
ปล่อยใจเลื่อนลอยมาหาพี่หน่อย พี่คอยเป็นเพื่อนคู่ใจ
พ่อ นักประพันธ์ สรร เสก มาตรวจมาเช็คอ้อนเป็นเด็ก ไปได้ ไม่เคยเป็นครูใครจะไปรู้ หัวใจพ่อ ว่าใครเขาทำให้ รำคาญ
พี่มาเสนอให้เธอสะท้อง
อยากจะลองกลัวมองชีวัน
พี่มาส่งเสียงให้เธอสงสาร แม่เอ๋ย
อย่ามาย่อย ฟังเสียงคารมรวนเรง กลัวใจไขว้เขว เขา ลิเก นั้นเชื่อไม่ได้
ใจเย็นๆฝ่าบาท
เชื่อได้เชื่อได้
โธ แม่คุณ รักพี่ยังอุ่นหัวใจ แม่เอ๋ยให้ตาย รักพี่นั้นไม่ รวนเร
ใจเย็น
ถ้าหากว่าเธอรักฉันจริง จงยกขันหมากมายังแผ่นดินภูพิง
ข้าให้สัญญา ว่าข้านั้นจะกลับไปหาเธอ ข้าจะไม่มีวันทอดทิ้งเธอเด็ดขาด ตอนเนี้ยนะ
เอ้า
อีกไม่นานข้าก็คงจะได้มีเมียแล้วข้าดีใจแล้ว
จะดีใจอย่าดีใจทำไม
ใจเย็นๆฝ่าบาทนี่เจอองค์หญิงยังไม่เลิกชักอีกเหรอ
คอยนวดด้วยคอยนวดคอยนวด
ขอบใจมากขอบใจ
คอยนวดด้วยสิ
ไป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 
ไม่ใช่ปล่อยให้ชักอย่างเดียว